ซ่างหัวมันเถาะ ข้อยเมื่อย ข้อยเมื่อย ข้อยขี้คร้าน กูขี้คร้านแล้วละติ ปากซีดปากเซียวเบิด ซ่างหัวมันเมื่อย <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง ยาก ยากทั้งงานหลวงงานราษฎร์ <laughs> แม่โซนบ่ค่อยสำบายก็เลยยากแหน่จักหน่อย เอาละอาบน้ำอาบท่า ต้องประคองลาวแล้วจ้ะ ซุมื้อนี้ ตอนนี้ ขณะนี้ ลาวย่างไปเองบ่ได้แล้ว <laughs> ออกจากโรงพยาบาลเที่ยวนี้แล้วก็เมื่อยเติบอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ข้อยเด็ดผักหวาน 20 บาทแล้วเบิ่งแน่พี่น้อง ยอดก็อ่อนดีอยู่ดอก ติเอาแต่ใบจั่งกินง่าย ยายละตีลาวซื้ออันนั้นมา ข้อยเห็นอยู่ในตู้เย็น ลาวซื้อมา ลาวว่าสิแกง แล้วอีแม่บ่สำบาย ลาวบ่ได้แกง ลาวเลยใส่ตู้เย็นไว้ เห็ดกระด้างอ่อนจ้ะ เห็ดขอน สิไปแกงใส่จ้ะ อาหารอีสานบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเห็นอัน <laughs> ข้อยเห็นเขาเจ้าดราม่ากันอยู่ในอันนี้ อยู่ในอันโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โลกโซเชียลเนาะ เข้ามาเล่นแล้วต้องทำใจให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปากมาซีดแท้ <laughs> มันบ่สวยบ่งาม ขอทาลิปสติกจักหน่อยก่อนเถาะ พุ้นอะ ขอทาจักหน่อยก่อน แต่ว่านี่ปากลูกสักให้ ปากลูกสักให้ มันก็เป็นสีสันอยู่แล้วล่ะ แต่ข้อยเติมลิปมันจักหน่อย อันนี้เป็นลิปมันเด้ มันทางอันที่ เติมให้มันนวลจักหน่อย มันเป็นแห้งๆ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปตามกระเยอนี่แหละ เว้าเล่นเว้าหัวนัวม่วนไป พุ้นแม่ส้นนอน นอนแหล่งแหง่งอยู่พุ้น พานอนแหล่งแหง่ง ข้อยเห็นโลกโซเชียลจะไปคิด โลกโซเชียลจะไปคิดหลาย พี่น้องต้องทำใจ มีทั้งผู้ฮักผู้ซังเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตคนเฮา ชีวิตมนุษย์เป็นธรรมชาติปกติของชีวิตมนุษย์ คันซั้นเพิ่นสิเอิ้นว่าคนเด้อ คนมันก็คนเอเด้ ผู้ลางคนเว้าจานำเฮา เห็นเฮานี่ เอ้ย ยาย <laughs> คือดีแท้เจ้าจั่งซั้นจั่งซี้ เอ้ย ผัดลับหลังเฮาติ มีผู้เว้าให้ฟังอยู่เด้ <laughs> แต่ข้อยก็บ่นั่นน่ะ บ่ได้เว้าถึงข้อยดอก เว้าเรื่องผู้อื่นนำจ้ะ หันลับหลัง ซ่างโพดแม่มันเถอะ จั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> ชีวิตมนุษย์ ชีวิตคนเฮา ร้อยพ่อหมื่นแม่ ล้านพ่อล้านลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำใจเด้อ โลกโซเชียล คิดไปคิดมา โอ้ ความจริงใจคนนี่หายากอีหลีจ้ะ หายาก รักที่แท้ รักแน่ๆ คือพ่อกับแม่รักเรานะคะ พี่น้อง รักที่แท้ รักแน่ๆ คือพ่อกับแม่ฮักลูกฮักเต้า บ่มีข้อแม้หยัง ลูกเต้าเฮา พ่อแม่เฮานี่ ฮักลูกนี่เป็นหยังข้อยนี่ โอ้ย เพิ่นว่าลูกเจ้าคือดำแท้ ดำนำ ข้อยก็ว่าขาวอยู่หั่นล่ะ เอ้า เพิ่นว่าขี้กั๋ว เฮาก็ว่าทองคำเนาะจ้ะเนาะ ความฮักพ่อแม่ฮักลูก การเว้าพื้น การนินทากาเลก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา <laughs> อยู่ในหมู่มากก็แฮ่งเว้ามาก อยู่ผู้เดียว บ้านผู้เดียวก็บ่ได้ไปเว้า บ่ได้ไปว่าไผ ก็อยู่นำชีวิตครอบครัวมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ไป แฮ่งซุมนุมกัน แฮ่งเรื่องมากปากมากความจ้ะพี่น้อง อันนั้นเว้าอันนั้น อันนี้เว้าอันนี้ คนเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยสิเว้าสู่ฟัง ถ้าเว้าให้ผู้อื่นเนี่ย ถ้าสิเว้าให้ผู้อื่นเนี่ย เสียเนี่ยบ่ยากจักหน่อย เว้าจากดีเป็นบ่ดี พลิกไปหน่อยเดียวนั่นก็แม่นแล้วค่ะ คนเฮาถ้ามีเจตนาที่บ่ดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเจตนาที่ดีก็คือเว้าให้เขาในทางที่ดี มันก็ดีแล้ว แต่คันบ่มัก คันว่าหมั่นไส้เขาหยังเขานี่ คันเว้าในทางที่เสียนี่ พลิกแป๊บเดียวก็เสียแล้วพี่น้อง คนเฮา ข้อยก็เว้าเล่นเว้าหัวไปซั่นล่ะพี่น้อง คำเว้าคำจาแม่นเฮาระวังปานใด เฮาก็ถืกว่าคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องทำใจ เข้ามาในโลกโซเชียลแล้ว ไปตามไปเนี่ย ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง